สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าทัย Japan ค่ะเอาวันนี้ป้าทัยก็จะมาแนะนำเมนูร่อยๆอีกเมนูนึงค่ะเพื่อนๆก็เป็นเมนูหมูผัดกะปิใส่ตะไคร้ค่ะรสชาติก็ เอ่อเค็มหวานมันกลมกล่อมค่ะเพื่อนๆ เนื้อหมูนี่ป้าทัยก็ใช้สันคอค่ะที่มีน้ำมันแทรกในเนื้อนิดหน่อยค่ะจะทำให้ หมูนุ่มนะคะหรือว่าเพื่อนๆจะใช้หมูสามชั้นก็ได้นะคะแล้วเราก็หั่นบางๆค่ะ กระเทียมหอมแดงและพริกชี้ฟ้าสีแดงค่ะถ้ามีของไทยก็ใส่ของไทยจะหอมร่อยดีค่ะ ตะไคร้ซอยบางๆสามต้นค่ะ กะปิหรือว่าเคยนี่ป้าทัยก็ตวงเต็มช้อนแกงพอดีนะคะไม่ใช่ช้อนพูนๆนะคะน้ำตาลปี๊บป้าทัยก็ตวงพอเต็มพอดีเหมือนกันนะคะ พริกกับใบมะกรูดตามชอบเลยค่ะทีนี้เราก็ตำกระเทียมลงไปก้อนนะคะ จากนั้นก็ใส่พริกสดลงไปตำค่ะ เคล็ดลับที่ทำให้ร่อยก็เราก็ต้องเลือกกะปิที่ร่อยก้อนนะคะเพื่อนๆกะปิร่อยก็ไม่ใช่ไปกว่าครึ่งแล้วค่ะป้าทัยใช้กะปิใต้ค่ะเอาแบบไม่เค็มมานะคะ กะปิแต่ละอย่างก็เค็มไม่เท่ากันนะคะเพื่อนๆเอ่อเพื่อนๆดูพอเป็นแนวทางแล้วก็เราต้องปรับกะปิเอาเองนะคะ เราเอากะปิที่เราตำเนี่ยกับพริกเนี่ยไปผัดกับน้ำมันด้วยไฟอ่อนๆนะคะเพื่อนๆผัดให้หอมค่ะ ป้าทัยใช้น้ำมันประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะถ้าเราผัดไฟแรงนี่เดี๋ยวเครื่องมันจะไหม้ก้อนนะ พอกะปิหอมแล้วเราก็ใส่หมูลงไปผัดทีนี้เร่งไฟได้เลยค่ะเอ่อเดี๋ยวน้ำในหมูก็จะออกมาเมนูนี้ป้าทัยไม่ได้เติมน้ำค่ะ พอหมูเริ่มเปลี่ยนเป็นสีขาวเราก็ปรุงรสเลยค่ะ ตอนนี้ถ้าชิมก็รสชาติจะออกเค็มนิดๆแต่ว่าไม่ต้องตกใจนะเดี๋ยวพอเราใส่ตะไคร้ก็พอดีค่ะ แต่ว่าทางนี้ทางนั้นก็รสชาติก็ปรุงตามรสที่เราชอบเลยนะคะเพราะว่าแต่ละคนชอบไม่เหมือนกันค่ะ ผัดไปเรื่อยๆจนน้ำเริ่มงวดค่ะพอน้ำงวดเราก็ใส่ตะไคร้ซอยลงไปเลยนะคะ หลังจากนั้นเราก็ใส่หอมแดงซอยแล้วก็พริกชี้ฟ้าใบมะกรูดลงไปผัดๆเลยค่ะแต่ถ้าเพื่อนๆชอบตะไคร้ดิบเนี่ยเอ่อก็ใส่ตะไคร้ทีหลังนะคะแล้วก็ปิดไฟได้เลยค่ะ อันนี้ตะไคร้ของป้าไทยก็ยังไม่ทันสุกนะคะเพื่อนๆก็ใส่ลงไปแล้วก็รีบผัดๆแล้วก็ปิดไฟค่ะ ใส่น้ำส้มนาวลงไปคนสองสามทีแล้วก็ได้ค่ะ สำหรับวันนี้ป้าไทยก็ขอจบลงเพียงแค่นี้ก็นะคะขอขอบพระคุณเพื่อนๆทุกท่านที่ติดตามรับชมขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงนะคะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไปค่ะแล้วก็จะได้เป็นกำลังใจให้ป้าไทยด้วยสำหรับวันนี้ก็ขอลาก่อนค่ะสวัสดีค่ะ